นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้เดี๋ยวก็จะมี
นายดาภาธน
เยอะนะคะ เวลารับประทานอาหารแล้วเนี่ยก็จับ
ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในการตรวจเงินแผ่นดินสำหรับเยาวชน
รับมือเด็กที่นี่ไหวเอาขอเชิญวิทยากรทั้งหมดเลยครับจะมากันทำไมเยอะแยะขนาดนี้
ทั้งหมดจะมีหน้าที่บรรยายหมดเลยนะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวช่วงเดือนหน้า ภาษาอังกฤษว่าอะไรนะคะจำได้ไหมที่ตั้มสอน
วันที่แปดกันยายน
เนี่ยหลักฐานที่เราตรวจอยู่เนี่ยมันมีข้อ
การตรวจเงินแผ่นดินคืออะไรคะ
ประเมินรายได้นะครับ แล้วก็ประเมิน
เราก่อนแล้วก็ทำตาม
ผมว่าพยายามจะเอาคำพูดเพื่อนเอาคิดให้เป็นภาษาละเอียดในพื้นที่ที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ข้างในที่
นำเสนอในหัวข้อเรื่อง
โครงการก็ ส่งผลให้ก่อให้เกิดความไม่
ในในภาพเนี้ยเห็นอะไรบ้าง
มาปิดได้ยังไง แล้วหลวงปล่อยให้เอกชนปิดได้ยังไง
หลักสูตรเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการตรวจเงินแผ่นดิน ลำดับที่ ยี่สิบ นางสาวนัทนันมณีทัพ ลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด
ยิ้มยิ้มยิ้มมันยิ้มตั้งแต่คนแรกอ่ะ ยิ้มอย่างนั้นเลยยิ้มอย่างนั้นเลยสุดยอดเลยอ่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการเข้าร่วมโครงการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมในการตรวจเงินแผ่นดินของภาคเยาวชนวันนี้ค่ะ
ค่ะก็ทำให้เราได้รู้อะไรหลาย ๆ อย่างนะคะว่าจริง ๆ แล้วประชาชนทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์แล้วก็ สิทธิเสรีภาพนะคะแล้วก็มีหน้าที่ของตัวเองอะค่ะถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้แบบไปอยู่ในการที่จะเป็นบริหารบ้านเมืองแต่เราก็มีสิทธิ์ที่จะตรวจสอบนะคะมีสิทธิ์ที่จะรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่รัฐบาลหรือว่างานไหนก็ตามเนี่ยค่ะนำเงินของประชาชนมาใช้เนี่ยคือมันมามันมันเกิดขึ้นโดยที่เราเนี่ยได้ใช้ประโยชน์นั้นอย่างเต็มที่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วประทับใจงานการตรวจเงินแผ่นดินมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ประทับใจมากๆนะคะแล้วก็คืออันนี้เป็นครั้งแรกอะค่ะที่ที่เคยได้เข้าร่วมอะนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าสตงเป็นเป็นหน่วยงานที่น่าสนใจอะค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะในการเข้าร่วมครั้งนี้นะคะก็รู้สึกว่าได้รับความรู้กับเกี่ยวกับสตงเพิ่มมากขึ้นแล้วก็สามารถนำข้อมูลที่ได้วันนี้ค่ะเอาไปปรับใช้ในการเรียนการสอนได้อีกต่อไปอะค่ะ
ค่ะและสนใจสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินไหมคะ
สนใจค่ะว่าจะไปฝึกงานอยู่ค่ะ
อ่าค่ะแล้วน้องก็จะได้ความรู้เพิ่มเติมนะคะในการตรวจเงินแผ่นดินนะคะขอบคุณมากค่ะที่มาร่วมโครงการวันนี้ค่ะ
ค่ะก็ดีใจค่ะที่ได้มาเป็นส่วนส่วนหนึ่งในโครงการนี้ค่ะ ก็ตั้งแต่ที่เปิดรับสมัครก็คือแบบว่ารีบลงเลยค่ะ เพราะว่าเขารับแค่ร้อยคน
ค่ะ
ค่ะ ก็คืออยากอยากมารู้เกี่ยวกับเอ่อโครงการเอ่อสำนักงานค่ะพอพอได้เข้ามาแล้วก็ รู้สึกแบบดีค่ะว่ายินดีได้ได้รับความรู้เยอะขึ้นเลยค่ะ
ค่ะแล้วสนใจงานการตรวจเงินแผ่นดินบ้างไหมคะ
โอ้ยสนใจมากเลยค่ะ
ค่ะหวังว่าจะได้รับความสนใจและรับการติดต่อจากน้องๆในครั้งถัดไปนะคะถ้าสำหรับเรามีโครงการดีๆอย่างนี้นะคะเราก็จะประสานงานแล้วก็ติดตามเราได้นะคะจากแฟนเพจนะคะค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อกิจกรรมในครั้งนี้นะคะรู้สึกสนุกมากค่ะแล้วก็ชอบพิธีกรพวกพี่ๆทุกคนเลยค่ะ entertain ทุกคนได้ดีมากเลยค่ะรู้สึกเป็นกันเองอะค่ะไม่เครียด
ค่ะแล้วรู้สึกว่างานการตรวจเงินแผ่นดินน่าสนใจไหมคะ
หนูรู้สึกสนใจส่วนนี้อยู่แล้วนะคะยิ่งมาอบรมในครั้งนี้แล้วยิ่งรู้สึกรู้สึกดีขึ้นไปอีกค่ะอยากเข้าร่วมงานกับทางสำนักงานสำหรับตัวหนูแล้วถ้ามีโครงการแบบนี้อีกหนูก็จะเข้าร่วมอีกค่ะเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกแล้วก็ส่งเสริมความรู้ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้นะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะหนูว่ามันเป็นกิจกรรมที่เอ่อเสริมสร้างความรู้ ซึ่งอันที่จริงแล้วหนูไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับเอ่อการตรวจเงินแผ่นดินเอ่อไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับสตงหนูก็ไม่ค่อยรู้จักพอได้มาร่วมกิจกรรมแล้วก็ได้รู้ความรู้เพิ่มขึ้นมากเลยค่ะ
รู้จักสตงมากขึ้นไหมคะ
ใช่ค่ะรู้จักมากขึ้นค่ะว่ากระบวนการทำงานของเขาเป็นยังไงแล้วก็เงินของประชาชนทุกบาททุกสตางค์มันมีความสำคัญมากเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะในการเข้าร่วมโครงการครั้งนี้นะคะขอบคุณค่ะ